สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนมิถุนายน 2565 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนนะครับที่มีผลต่อชาวเมษและก็ลัคนาเมษมีดาวทั้งหมด3ดวงโดยจะมีดาวศุกร์ดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธนะครับ3ดวงในการโคจรยกย้ายราศีแล้วจะมีดาวอังคารนั้นโคจรเสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วและดาวพุธก็โคจรเสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับเป็นการเดินวิกลคติการเนาะเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวเมษและก็ลัคนาเมษนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข3ได้โคจรอยู่ที่ราศีมีนในช่วงแรกนะครับก็คือช่วงประมาณวันที่ 16 ถึง 26 มิถุนายนและโคจรอย่างรวดเร็วไปที่ราศีเมษจะโคจรเป็นเกษตรบดีในช่วงจังหวะวันที่ 26 มิถุนายนเนาะการที่ดาวประจำตัวนั้นเดินโคจรนำหน้าอย่างรวดเร็วเนี่ยแปลว่าดาวอังคารนั้นโคจรผิดปกติอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการใช้อารมณ์นะครับกับในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้น อาจจะอยากมีความมั่นคงของทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะครับด้วยตัวคุณเองเนี่ยมากขึ้นอาจจะมีแรง power energy ค่อนข้างเหลือล้นมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะแบบเหมือนต้องการที่จะให้ได้ดังใจอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ไม่เรียกว่าเหมือนกับมีปัญหากับบุคคลอื่นได้บ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับแต่โดยภาพพื้นรวมแล้วยังถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะดาวประจำตัวนั้นโคจรอยู่ในช่วงของ ช่วงแรกก็คือประมาณ 16 ถึง 26 มิถุนาดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศ การที่ดาวประจำตัวตกภพวินาศในช่วงแรกจะมีความอึดอัดใจมีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจมีความร้อนรนแบบรีบอยากให้ทุกอย่างมันสำเร็จแต่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกเหมือนกดดันมีปัญหาหรืออาจจะต้องเหมือนกับ ต้องพิเคราะห์พิจารณาอะไรหลายๆอย่างมันดูไม่ค่อยเป็นใจนะครับหรืออาจจะยังมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่มันยังไม่มองเห็นแบบเส้นทางที่ควรจะต้องมองเห็นแบบชัดเจนอะไรประมาณนี้เราก็เลยแบบรีบเกินไปหน่อยแต่พอหลังจากวันที่ 26 มิถุนายนไปแล้วเนี่ยดาวประจำตัวจะโคจรเข้าเป็นตำแหน่งเกษตรบดีทับกับลัคนาของชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษ ทีนี้ดาวประจำตัวทับลักษณ์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีคือความมั่นคงจริงๆแล้วชาวเมษและคณะเมษต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งธาตุลมนะครับโคจรเข้าสู่ราศีธาตุไฟมันแปลว่าเราจะกระพือลมให้มันแบบเหมือนมีอารมณ์มีความรู้สึกที่แบบอยากจะให้ทุกอย่างมันดีมากอยากจะให้ทุกอย่างมันสำเร็จแต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จนะครับมีโอกาสที่จะสำเร็จแต่ใช้อารมณ์ เกินไปกับในเรื่องของการตัดสินใจนะครับเพราะดาวประจำตัวเนี่ยได้ตำแหน่งที่ดีนะครับเป็นตำแหน่งเกษตรบดีคือความที่ทำให้ตัวคุณเองมั่นอกมั่นใจกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจแล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยก็คิดเลยทำเลยแบบเนี้ยเป็นต้นมันก็อาจจะมีทั้งตกหล่นรายละเอียดได้หรือมีปัญหาได้ในบางครั้ง นะครับดาวอังคารร่วมกลุ่มกับดาวราหูด้วยนะครับและก็ร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์ด้วยทำให้ชาวเมษและก็ลัคนาเมษเนี่ยมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีตรงที่ตัวคุณเองอาจจะมีเสน่ห์ดึงดูดนะครับกับในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากขึ้นเพราะดาวอังคารกับดาวศุกร์เขาเป็นคู่มิตรกันนะครับทับเรือนลัคนาเนี่ยมันแปลว่าชาวราศีเมษและก็ลัคนาเมษมีโอกาสเปลี่ยนแปลงมีโอกาสเริ่มต้นมีโอกาสทิ้งสิ่งเก่าและเริ่มสิ่งใหม่ได้สูงมากๆเลยและดาววินาศก็เป็นเกษตรบดีด้วยดาวมรณะก็เป็นเกษตรบดีทับลัคอีกนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยครองสองเจ้าเรือนคือของราศีเมษและก็ราศีพิจิกที่เป็นภพเรือนมรณะมาทับตัวด้วยมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงดังนั้นชาวราศีเมษและลัคนาเมษอาจจะใช้อารมณ์นิดนึงกับการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะทำอะไรให้มันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็อยากจะให้แบบทุกอย่างมันดีมันโอเคมัน perfect ไปหมดเลยแต่บางทีมันทำไม่ได้มันก็ใช้อารมณ์นะครับเราก็ใช้อารมณ์จนเกินไปอันนี้ก็ควรระงับอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ควรมีสติในการคิดในการตัดสินใจนะครับคุณยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีถ้าเราไม่ใช้อารมณ์จนเกินไปนะ อิทธิพลของดาวอังคารนะครับได้ตำแหน่งเกษตรบดีคือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเพราะดาว มรณะเข้าสู่เรือนตนุรักษ์ด้วยแปลว่าคุณเองอาจจะมีการแบบเจ็บป่วยบ้างอันนี้ต้องดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะครับมีโอกาสที่ตัวคุณเองนั้นจะได้รับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุหรืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยเช่นกันอย่าใจร้อนนะครับแล้วก็เคารพกฎจราจรให้มากๆสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าดวงของคุณยังมีจุดอ่อนอยู่บ้างอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินนะครับสำหรับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษกันบ้างดาวการเงินคือนะครับราศีพฤษภครองด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรอยู่ที่ราศีเมษเป็นตำแหน่งประอยู่ในช่วงจังหวะประมาณวันที่16นะครับถึง19เนาะ ก็อยู่แป๊บหนึ่งก็ทำให้การเงินอาจจะมีโอกาสการเงินเข้ามาถึงตัวแต่ก็จะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะด้วยทำให้ชาวเมษและก็ลัคนาเมษอาจจะต้องดูแลนะครับในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งอาจจะมีเงินของการที่ต้องใช้จ่ายต้องหมุนต้องพยายามอะไรแบบเยอะนิดนึงกับการบริหารการจัดการแต่มันก็ยังมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำพอสมควรถึงแม้จะเป็นตำแหน่งประนะครับที่แปลว่าไม่มั่นคงก็จริงการที่ไม่มั่นคงเพราะว่าตัวคุณเองมีดาวราหูนะครับแล้วก็ดาวมฤตยูนั้นกุมด้วยมันก็เลยทำให้การเงินพลิกผันทำให้การเงินอาจจะยังดูเหมือนแบบลุ่มๆดอนๆนะครับในช่วงประมาณ 16-19 มิถุนาหลังจากนั้นวันที่ 19 ดาวศุกร์นะครับจะโคจรออกไปที่ราศีพฤษภเป็นตำแหน่งเกษตรบดีนะครับเกษตรบดีคือความเข้มแข็งแปลว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษจะมีการเงินที่ดีขึ้นนะครับรายจ่ายก็จะค่อยๆลดลงแต่ก็ยังมีรายจ่ายเข้ามาอีกนิดหน่อยนะครับแต่โดยภาพพื้นรวมยังไงก็ดีกว่าตอนที่อยู่ทับลักเนาะเพราะทับลักเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบใช้จ่ายตามอารมณ์จนเกินไปแต่พอเป็นความมั่นคงแปลว่าเราก็จะเก็บเงินมากกว่าเราก็จะต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินได้ประสบความสำเร็จที่ดีสามารถได้การเงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะครับแล้วก็การเงินค่อนข้างสะพัดดีมากขึ้นรายจ่ายก็ลดลงด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเงินที่มีความสดใสมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถหาเงินได้มากขึ้นมีการเงินที่มีความมั่นคงนะครับแล้วก็เจริญเติบโตไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมีการคิดการตัดสินใจนะครับอะไรหลายๆอย่างกับในเรื่องของการลงทุนสิ่งต่างๆก็มีโอกาสมีแนวโน้มประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยนะครับ แล้วดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรกุมกับดาวพุธด้วยเพราะดาวพุธเนี่ยจะย้ายมาวันที่ ดาวพุธจะอยู่ประมาณช่วง 16-26 มิถุนายนเนี่ยแล้วดาวศุกร์ก็มาทับกับดาว พุธเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำแปลว่าชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษเนี่ยก็จะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของการเงินนั้นประสบความสำเร็จดีนะครับเพราะเป็นดาวคู่ธาตุกันมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยผลักดันคนคอยแบบสนับสนุนการเงินจะค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับในช่วงประมาณ ครึ่งเดือนหลังมิถุนายนนี้ก็พยายามนะครับเก็บหอมรอมริบเยอะๆแล้วตัวคุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับในช่วงประมาณครึ่งเดือนนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูครับในช่วงของดาวดวงอื่นกันต่อในช่วงของการงาน อิทธิพลการงานของชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษนะครับคือราศีมังกรครองด้วยดาวเสาร์เลข7ได้โคจรเป็นเกษตรบดีคำว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนกัมมะมันมี มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะการที่ดาวเสาร์เนี่ยเป็น อยู่เกษตรบดีอยู่ในเรือนกัมมะเขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกจัตุโกณเนี่ยเขาเรียกว่ามุมฉากเห็นไหมครับราศีเมษกับราศีมังกรเนี่ยเป็นภพเรือนตนุรักษ์แล้วก็เรือนการงานเขาเรียกว่าเบียนกันอยู่นะก็อาจจะต้องทำให้ชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการคิดการตัดสินใจสิ่งต่างๆบางคนอาจจะมีความรู้สึกกดดันมีความรู้สึกที่เหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่เพราะดาวเสาร์เนี่ยปกติแล้วอยู่ในเรือนกลางฟ้านะครับมันแปลว่าพินทุบาทเพราะตัวเราเองอาจจะต้องไปแบกรับภาระมีปัญหามีประเด็นกับบุคคลอื่นมีความกดดันมีความรู้สึกอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงอยากจะไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับมีความรู้สึกอยากเปลี่ยนงานเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยชาวเมษและก็ลัคนาเมษมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นแต่บางคนนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงแต่มันเปลี่ยนไม่ได้เพราะดาวเสาร์นั้นอยู่ในตำแหน่งคำว่าเกษตรบดีเกษตรบดีแปลว่าความมั่นคง นะครับแต่มันมีความอึดอัดเข้ามามันแปลว่าอยากเปลี่ยนแต่มันก็เปลี่ยนไม่ได้สักทีบางทีตำแหน่งก็ไม่ว่างเอ่ยนะครับหรือบางทีแล้วเราก็รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็รู้สึกยากเหลือเกินรู้สึกเหมือนไม่มั่นใจกลัวว่าจะไปแล้วมันจะไม่โอเคแต่ในใจเนี่ยอยากไปนะแต่มันไปไม่ได้มันติดอยู่นะครับอึดอัดอยู่มันรู้สึกเหมือนแบบ กระอักกระอ่วนนิดนึงกับในเรื่องของการงานแต่โดยภาพรวมแล้วจริงๆการงานก็ยังถือว่ายังมีโอกาสของความกดดันก็จริงแต่คุณยังสามารถเติบโตพัฒนาแล้วก็ยังสามารถมีความมั่นคงกับในเรื่องของการงานได้ถ้าเราพยายามปล่อยวางนะครับกับในเรื่องของการงานบางทีเราทำงานมาเยอะเราก็ควรพักบ้างเพื่อที่เราจะได้พักผ่อนรีแลกซ์กับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเราจะได้มีไฟนะครับที่เติมเข้าไปทำให้เราสามารถที่จะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะยังมีแรงบันดาลใจมี inspiration ต่างๆที่อยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ดีได้ยังมีโอกาสยังมีแนวโน้มทิศทางที่ดีจากดาวดวงอื่นๆที่ยังคอยช่วยเหลือแล้วก็คอยสนับสนุนให้กับชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างความรักของชาวเมษคือราศีตุลของได้ดาวศุกร์เลข6ได้โคจรไปเป็นประนะครับอยู่ในเรือนราศีเมษแล้วทับกับดาวมฤตยูแล้วก็ดาวราหูด้วย อิทธิพลของดาวศุกร์นะครับอยู่ในช่วง 16-19 มิถุนายนเนาะ ก็อยู่ในสักพักเดียวเดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะเลื่อนไปที่ราศีพฤษภทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นบรรเทาขึ้นช่วงแรกดาวศุกร์เป็นประก็ดูเหมือนจะดีการที่ดาวศุกร์เป็นประไม่ได้เสียเพราะมันเป็นดาว เพศตรงข้ามนะครับแต่มาอยู่ร่วมกับดาวราหูศุกร์กับราหูไม่โอเคกันแล้วก็ทับกับดาวมฤตยูมีความพลิกผันในเรื่องของคู่ครองคนรักอยู่ดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษในช่วงแรกนะครับ 16-19 ยังคงต้องระมัดระวังประคับประคองความรักความสัมพันธ์ไปให้ดีพยายามเติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันและกันให้มากขึ้นแล้วก็ต้องพยายามดูแลเอาใจใส่ของกันและกันให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งอดทนตั้งใจนิดนึงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่าเพิ่งเร่งรีบอย่าเพิ่งเรียบ แบบจะรีบร้อนนะครับกับการคิดการตัดสินใจเยอะจนเกินไปบางทีอาจจะมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ดั่งใจบางคนอาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ในบางครั้งบางคนหรือบางคนอาจจะมีการเรียกร้องคอมมิตเมนต์ต่อกันได้นะครับแต่มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะปัญหาสิ่งต่างๆยังมีโอกาสของการที่ตัวคุณเองอาจจะยังมีความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาใจกันแล้วก็อาจจะยังมีความรักที่อาจจะมีบางคนมี third party เกี่ยวข้องนะครับมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกแซงในช่วงประมาณ 16-19 หลังจากวันที่ 19 มิถุนายนดาวศุกร์จะโคจรออกไปเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือน ราศีพฤษภนะครับก็จะค่อยๆมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีใครที่อยากได้คอมมิตเมนต์นะครับใครที่อยากจะเคลียร์ปัญหาใครที่อยากจะได้ความสุขความหวังที่ดีคุณจะต้องรอจนกว่าจะผ่านพ้นวันที่ 19 มิถุนายนหรือวันที่ 20 มิถุนายนเป็นต้นไปมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะมีความสุขความสมหวังจะมีคนที่เข้าหาเรามากขึ้นมีเสน่ห์เมตตามากขึ้นมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นก็ค่อยลงตัวมากขึ้นนะครับมันอาจจะมีปัญหามีประเด็นอยู่แต่มันจะค่อยๆคลี่คลายไปมันจะค่อยๆมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะครับถึงแม้ดาวจะยังทำร้ายดวงชะตาของคุณอยู่แต่ยังไงดาวประจำตัวรูปแบบความรักมันดีขึ้นเราก็อาจจะมีจังหวะมีโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จได้การที่ดวงดาวศุกร์นั้นโคจรไปอยู่ในราศีพฤษภมันมีข้อดีตรงที่ว่าคุณอาจจะได้รับการเติมเต็มอาจจะได้รับลักษณะของการได้คอมมิตเมนต์แต่ไม่ควรที่เราจะต้องไปใช้อารมณ์กับการแบบเร่งรีบนะครับไม่ใช้ ในเรื่องของการที่จะใช้วาจากับการที่จะต้องไปมีปัญหามีข้อพิพาทกันถึงแม้ดวงดาวมันจะดีแต่แปลว่าเราก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันไม่ใช่แบบจะกระโชกโฮกฮากจะพูดต่อกันแบบยังไงก็ได้เพราะดวงมันดีแล้วอันนี้ไม่ใช่นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไงคุณก็ยังมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ความรักอาจจะมีแนวโน้มของความสดใสมากขึ้นแต่ยังไงก็อย่าคาดหวังนะครับเพราะในดวงชะตาของแต่ละบุคคลมันยังมีความแตกต่างกันได้บ้างสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ